คุณกำลังรับฟัง Business Today Podcast. You are listening Business Today Podcast. รายการ Money Care จากคอลัมน์หนังสือพิมพ์ Business Today เรื่องโดยขวัญชนกวุฒิกุล ลงเสียงอัญชลีพยัคฆโส
รายการ Money Care วันนี้นะคะ เราจะหยิบยกประเด็นเคสของลูกหนี้คนล่าสุดค่ะ ที่เพิ่งจะให้คำแนะนำไปนะคะ เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ ที่มีประสบการณ์เรื่องของการหนีหนี้มาเป็นเวลา สิบ ปีด้วยกันนะคะ โดยเริ่มต้นจากตอนที่เธออายุ สิบแปด ปีค่ะ แล้วก็ตอนนั้นนะคะ เริ่มทำงานเป็นครั้งแรกด้วย ได้รับเงินเดือนก็ประมาณ แปดพัน บาทและด้วยระดับเงินเดือนขนาดนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่ายังไม่สามารถที่จะทำบัตรเครดิตได้นะคะ เธอจึงทำบัตรกดเงินสดสำหรับกดเงินสดมาใช้จ่าย โดยเธอเนี่ยใช้วิธีทำบัตรหลายใบ จากนั้นก็กดเงินสดออกมาเป็นก้อน ซึ่งแต่ละครั้งค่ะก็กดเป็นหลักหมื่นด้วยกันนะคะ ก่อนที่จะนำมาทยอยใช้เที่ยวกลางคืน โดยจะใช้ครั้งละเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทแบบนี้ในทุกๆคืนค่ะ ซึ่งเธอยอมรับว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ เป็นตามประสาเด็กที่อาจจะไม่เคยมี พอเริ่มมีก็ไม่ได้คิดยับยั้งชั่งใจค่ะ ซึ่งเธอก็ใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วก็ใช้หนี้ด้วยวิธีกดเงินสดจากบัตรหนึ่งไปใช้หนี้บัตรอีกใบหนึ่ง หมุนเวียนอยู่แบบนี้ จนสุดท้ายหมุนไม่ออก และก็ไม่สามารถหาเงินมาใช้หนี้ได้ ซึ่งวนเวียนชีวิตแบบนี้นะคะ ใช้เวลายาวนานถึง เจ็ด ปี จนกระทั่งเธออายุครบ ยี่สิบห้า ปีและก็มียอดหนี้จากการกดเงินสดเนี่ยรวมๆกันแล้วประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น บาท หลังจากหมุนไม่ออกไม่มีเงินจ่ายหนี้ เธอเล่าว่าถูกกดดันจากเจ้าหนี้ทุกทาง ทั้งโทรมาทวงที่ออฟฟิศทีที โทรไปที่บ้าน ส่งจดหมายมาทวงหนี้ ฝากข้อความถึงเพื่อนร่วมงาน เพราะว่าตอนนั้นนะคะ ยังไม่มีกฎหมายคุ้มครองลูกหนี้เหมือนปัจจุบันนี้ ทำให้เธอได้รับความอับอายสารพัด ช่วงนั้นเธอก็เลยขอให้ทางบริษัทส่งไปทำงานต่างจังหวัด และก็ย้ายที่อยู่หนีเจ้าหนี้ไม่ให้ตามเจอ เมื่อถูกเจ้าหนี้ฟ้องร้องก็ใช้วิธีเพิกเฉยและหนีหนี้ไปเรื่อยๆ เป็นเวลา สิบ ปี จนเธออ้างว่าประวัติการเบี้ยวหนี้ของเธอในเครดิตบูโร เปลี่ยนสถานะเป็นปกติ ซึ่งเธอก็เริ่มทำธุรกรรมทางการเงินครั้งใหม่ ด้วยการกู้เงินซื้อบ้าน ซึ่งทางแบงก์เองก็ได้ทำการอนุมัติสินเชื่อให้กับเธอ ฟังดูเหมือนเริ่มต้นร้ายและก็ลงท้ายดีแต่ว่าถ้ามองให้ลึกลงไปแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่าเธออาจจะเป็นลูกหนี้เพียงไม่กี่คนที่โชคดี ที่กู้เงินมาใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่มีความสามารถในการชำระหนี้ หนีเจ้าหนี้ และกลับมาก่อหนี้ใหม่ได้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะโชคดีแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่เจ้าหนี้ตามจนเจอ และถูกฟ้องบังคับหนี้จนหมดอนาคตทางการงานและการเงิน ความน่ากลัวของลูกหนี้รายนี้ไม่ใช่แค่ไม่มีวินัย แต่ยังไม่มีความรับผิดชอบอีกด้วย เป็นสองคำที่นำมาซึ่งหายนะทางการเงินอย่างแท้จริง เริ่มต้นจากความไม่มีวินัย ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการใช้จ่าย จากเด็กผู้หญิงวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีกับเงินเดือนอีก แปดพัน บาท ถ้ามีวินัยทางการเงินจริงๆ เธออาจจะมีเงินเก็บเหลือสำหรับออมด้วยซ้ำ ส่วนเรื่องของการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดขนาดใช้จ่ายไม่ได้เลย แต่การใช้เงินสำหรับเที่ยวกลางคืนทุกคืนตลอดเวลาหลายปีนั้น เป็นเรื่องที่เกินเลยไปมาก การสร้างวินัยในการใช้จ่าย เท่ากับการสร้างหลักปักฐานให้กับการใช้ชีวิตในอนาคต มีความแข็งแกร่ง รองรับกับความผันผวน และปัจจัยเสี่ยงที่จะเข้ามามีผลกระทบได้ ส่วนความรับผิดชอบนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับบรรดาลูกหนี้ทุกคน เป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้ ต้องนึกถึงเวลาที่เราเดือดร้อน ที่ต้องการใช้เงินในเรื่องที่จำเป็น แล้วต้องไปหยิบยืมเงิน ไม่ว่าจะมาจากคนรู้จัก หรือจากสถาบันการเงิน ซึ่งถ้าเขาไม่ให้กู้ แน่นอนค่ะว่าคนที่เดือดร้อนนั่นก็คือเรา ความรับผิดชอบเป็นเรื่องของเครดิตนะคะ และก็เป็นเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ อย่าไปคิดสั้นๆแค่เรื่องเฉพาะหน้าว่า ก็แค่ยืมครั้งนี้ครั้งเดียวแหละ เพราะไม่มีใครรู้อนาคตหรอกว่า เราจะมีเรื่องต้องใช้เงินโดยที่ไม่มีเงินอีกหรือไม่ เคยมีคนที่เดือดร้อนนะคะ เพราะว่าเบี้ยวหนี้แบบไม่ตั้งใจ เพราะละเลยและหลงลืมเงินแค่ สองพัน บาทซึ่งทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถทำธุรกรรมซื้อบ้านให้แม่ เพราะตัวเองเนี่ยเคยเสียประวัติทางการเงิน และประวัตินั้นปรากฏในข้อมูลเครดิตบูโร ลูกหนี้คนนี้เคยบ่นว่า ก็เงินแค่ สองพัน บาทเนี่ยเป็นเงินจำนวนเล็กน้อย ไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่ ก็ต้องคิดในทางกลับกันว่า คนจะปล่อยกู้เห็นแบบนี้ก็ต้องคิดหนักว่าเงินแค่ สองพัน บาทยังเคลียร์ไม่ได้ แล้วจะแบกภาระเงินกู้ที่มากกว่าไหวหรือ หลังจากปิดหนี้ค้างชำระ สองพัน บาทเรียบร้อย ก็ไม่ใช่ว่าจะกู้ได้ทันทีนะคะ เพราะว่าข้อมูลในเครดิตบูโรเนี่ยยังคงค้างอยู่ แนะนำให้เขาติดต่อกับเครดิตบูโร เพื่อหาทางเคลียร์ข้อมูลดังกล่าว ซึ่งคาดว่าน่าจะจบเรียบร้อย เพราะหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ส่งข้อความอะไรมาบอกกล่าวกันอีกเลยเห็นไหมว่าถ้าเรามีคำสองคำนี้ คือมีวินัยในการใช้เงิน และมีความรับผิดชอบในการใช้หนี้ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเดือดร้อน โดยเฉพาะปัญหาทางการเงินนั่นเองค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม Business Today Podcast นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไป สวัสดีค่ะ